เราจะเข้าสู่ข่าวสารเลยนะครับ รายงานล่าสุดออกมาสถานการณ์ในบังกลาเทศยังไม่สะเด็ดน้ำหรือยังไม่ตกผลึกพอสมควรนะครับ เพราะรายงานล่าสุดที่ออกมามีการประกาศยุบสภาบังกลาเทศแล้วนะครับ เป็นการประกาศที่เป็นอำนาจของประธานาธิบดีบังกลาเทศในการยุบสภา นี่คือหนึ่งในข้อเรียกร้องที่แกนนำผู้ชุมนุมก็เรียกร้องไปยังประธานาธิบดีหลังหลังจากนายกรัฐมนตรีชิคฮาซินาลาออกจากตำแหน่งไปเมื่อวานนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีชิคฮาซินานายกรัฐมนตรีบังกลาเทศ ลาออกจากตำแหน่งแล้วก็เดินทางไปอยู่ที่ประเทศอินเดียนะครับ หลังผู้ประท้วงต่อต้านรัฐบาลก่อเหตุจลาจลจนทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ปรากฏว่าวันนี้มีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมหลายเรื่องครับ แต่ก่อนจะพูดถึงความเคลื่อนไหวที่กำลังจะเกิดขึ้นในเวลานี้ และสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปเนี่ยขอย้อนเล่า wrap up สถานการณ์นิดนึงนะครับ ก็คือตัวละครหลักของเรื่องนี้หนีไม่พ้นนายกรัฐมนตรีบังกลาเทศที่เพิ่งลาออกแล้วก็เดินทางออกจากบังกลาเทศไปก็คือชิคฮาซินาครับชิคฮาซินาเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีบังกลาเทศต่อเนื่องมา สิบห้า ปีครับ เธอนั้นเพิ่งจะได้รับเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่ สี่ เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยในช่วงแรกๆที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้นชิคฮาซินาเคยได้รับการยกย่อง ว่าเธอนั้นมาช่วยพลิกฟื้นเศรษฐกิจมีการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานมากมายในประเทศ แต่อยู่ไปอยู่มาการเติบโตของบังกลาเทศกลับถูกมองว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ต่อผู้ใกล้ชิดกับพรรคสันนิบาตอาวาน่าของเธอครับ ส่วนประชาชนทั่วไปกลับไม่ได้รับการแก้ปัญหาปากท้องอย่างแท้จริง ความไม่พอใจเหล่านี้สะสมมาเรื่อยๆครับ ในขณะที่ชิคฮาซินาต้องเผชิญกับข้อกังขาในการดำรงตำแหน่งมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการทุจริตโกงการเลือกตั้ง ใช้ความรุนแรงในการปราบปรามผู้เห็นต่าง มีการอุ้มหายเกิดขึ้นหลายครั้ง จนสถานการณ์เริ่มเข้าสู่จุดเดือดเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับกลุ่มนักศึกษาออกมาประท้วง เนื่องจากไม่พอใจที่รัฐบาลฟื้นโควต้า การจ้างงานภาครัฐที่กำหนดให้สงวนตำแหน่งงานราชการ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับลูกหลานของอดีตทหารที่เข้าร่วมในสงครามกับปากีสถานจนบังกลาเทศได้รับเอกราช ผู้ประท้วงเนี่ยมองว่าโควต้านี้เป็นการเลือกปฏิบัติ แล้วก็เอื้อประโยชน์ต่อกลุ่มที่สนับสนุนรัฐบาล ในขณะที่บังกลาเทศกำลังเผชิญกับปัญหาการว่างงานที่พุ่งสูงและการประท้วงก็มาถึงจุดเดือดในวันอาทิตย์ที่ผ่านมากับรัฐบาลสั่งให้มีการปราบปรามการชุมนุม จนเกิดเป็นความรุนแรงขึ้นมาระหว่างเจ้าหน้าที่กับมวลชน มีผู้เสียชีวิตไปมากกว่า เก้าสิบ คนในวันเดียว เหตุการณ์เลยเถิดยิ่งทำให้ผู้ประท้วงไม่พอใจพากันออกมาชุมนุม เพื่อกดดันให้ชิคฮาซินาลาออกจากตำแหน่ง สถานการณ์เริ่มรุนแรง และภาพก็เป็นอย่างที่เราเห็นเมื่อวานนี้นะครับ คือผู้ประท้วงพากันไปบุกบ้านพักของนายกรัฐมนตรีจนในที่สุดซิชิคฮาซินาออกมาประกาศลาออกจากตำแหน่งเมื่อวานนี้ โดยมีรายงานมาด้วยว่าเธอนั้นได้เดินทางออกจากบังกลาเทศด้วยเฮลิคอปเตอร์ไปยังอินเดีย ซึ่งทั้งสื่ออินเดียและบังกลาเทศออกมาเปิดเผยตรงกันนะครับว่านายกรัฐมนตรีคนนี้ที่เพิ่งลาออกไป ถูกพาตัวไปพำนับอยู่ในที่ปลอดภัยแห่งหนึ่งในประเทศอินเดีย เพื่อที่จะรอขอลี้ภัยไปยังประเทศที่สามครับ โดยมีการคาดการณ์ว่าอดีตนายกรัฐมนตรีบังกลาเทศนั้นจะขอลี้ภัยไปที่สหราชอาณาจักร โดยหลังจากที่อดีตนายกรัฐมนตรีชิคฮาซินาหนีออกจากบังกลาเทศ ปรากฏว่าลูกชายของอดีตนายกรัฐมนตรีชิคฮาซินาที่มีชื่อว่าซาจีฟ วาเซตจอยได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเมื่อวานนี้ครับ บอกว่าแม่ของเขาก็คือชิคฮาซินาเนี่ยจะไม่กลับเข้าสู่การเมืองอีกต่อไป แล้วก็บอกด้วยว่าชิคฮาซินาเดินทางออกจากประเทศเพื่อความปลอดภัยตามคำขอของครอบครัว ซาจีฟเนี่ยเล่าให้รายการ News Hour ของ บี บี ซี ฟังนะครับ บอกว่าจริงๆแล้วแม่ของเขาพิจารณาว่าจะยื่นใบลาออกมาตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์แล้ว และเธอก็รู้สึกผิดหวังมากที่ถูกคนแค่กลุ่มนิดเดียวในประเทศลุกขึ้นมาต่อต้านหลังจากที่เธอทำงานหนักมาโดยตลอด ลูกชายของเธอบอกว่าแม่ของเขาซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นหญิงเหล็กของบังกลาเทศเป็นผู้ที่พลิกบังกลาเทศจากรัฐที่ล้มเหลวจนกลายเป็นเสือที่กำลังเติบโตของเอเชีย เขาบอกว่าเธอเป็นคนพลิกบังกลาเทศกลับมาในตอนที่เธอเข้ามามีอำนาจบังกลาเทศถูกมองว่าเป็นรัฐที่ล้มเหลวเป็นประเทศที่ยากจนจนกระทั่งทุกวันนี้บังกลาเทศถูกมองว่าเป็นเสือที่กำลังเติบโตของเอเชียก่อนจะระบุว่าเธอรู้สึกผิดหวังมาก ส่วนสถานการณ์ในบังกลาเทศหลังจากที่ชิคฮาซินาลาออกแล้วก็หนีออกจากประเทศไปแล้วเนี่ยนะครับกองทัพก็ได้เข้ามาควบคุมสถานการณ์ทันทีพร้อมกับประกาศว่าจะตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลขึ้นมาบริหารประเทศขณะที่นายโมฮัมเหม็ดซาฮามุดดินประธานาธิบดีบังกลาเทศได้ออกแถลงการผ่านโทรทัศน์ไปทั่วประเทศประกาศปล่อยตัวผู้นำฝ่ายค้านและผู้ประท้วงที่ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมตัวระหว่างเข้าร่วมการชุมนุมเพื่อลดอุณหภูมิทางการเมืองพร้อมกับบอกว่าจะนำตัวผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดเข้าสู่กระบวนการอย่างยุติธรรมและดำเนินการสอบสวนอย่างเป็นกลางและจะมีการช่วยเหลือเยียวยาผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกคนด้วยประธานาธิบดีบังกลาเทศนั้นยังกล่าวด้วยนะครับว่ากองทัพจะเข้ามาดำเนินการเพื่อให้สถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติพร้อมกับรับปากว่ารัฐบาลเฉพาะกาลที่จะตั้งขึ้นหลังจากนี้จะเร่งดำเนินการให้มีการเลือกตั้งทั่วไปโดยเร็วที่สุดโดยในตอนนี้อย่างที่บอกนะครับว่าสำนักประธานาธิบดีบังกลาเทศได้ออกมาประกาศล่าสุดว่าได้มีการยุบสภาของบังกลาเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่คือหนึ่งในข้อเรียกร้องที่กลุ่มผู้ประท้วง เสนอไปยังประธานาธิบดีบังกลาเทศ และเป็นข้อเสนอที่อาจจะเกี่ยวข้องกับข้อเสนออื่นๆรวมถึงข้อเสนอที่อาจจะไม่ยอมรับรัฐบาลเฉพาะกาลที่จัดตั้งโดยคณะทหารนี่เป็นสัญญาณที่สะท้อนให้เห็นว่าสถานการณ์จะยังไม่คลี่คลายลงไปง่ายๆครับเพราะถึงจะมีการประกาศเตรียมตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลแต่ว่ากลุ่มผู้ประท้วงก็ยังเคลื่อนไหวโดยยืนยันว่าพวกเขาไม่ต้องการรัฐบาลที่นำโดยกองทัพหรือแม้แต่เป็นรัฐบาลที่กองทัพสนับสนุนมีการเสนอชื่อบุคคลที่พวกเขาคิดว่าเหมาะสมจะมาเป็นผู้นำเฉพาะกาลด้วยครับคนคนนั้นมีชื่อว่ามูฮัมหมัดยูนุส คุณคุณไหมครับเขาคนนี้เป็นนักเศรษฐศาสตร์ชื่อดังเจ้าของรางวัลโนเบล โดยนาฮิดอิสลามแกนนำกลุ่มนักศึกษาต่อต้านการแบ่งแยกออกมาแถลงผ่านคลิปวิดีโอบอกว่าเราได้ตัดสินใจแล้วว่ารัฐบาลชั่วคราวจะต้องมีชื่อของดอกเตอร์มูฮัมหมัดยูนุส ซึ่งเป็นหนึ่งในซึ่งเป็นนักเศรษฐศาสตร์เจ้าของรางวัลโนเบลที่ทั่วโลกให้การยกย่องเป็นที่ปรึกษาหลักพร้อมกับบอกด้วยว่าพวกเขาไปพูดคุยกับดอกเตอร์ยูนุสมาแล้วและเขาก็ตอบตกลงตามคำเชิญของกลุ่มแล้วด้วยโดยดอกเตอร์มูฮัมหมัดยูนุสคนนี้ถือได้ว่าเป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่ได้รับการยกย่องจากชาวบังกลาเทศนะครับว่าเขาเป็นผู้ที่ช่วยยกระดับชีวิตชาวบังกลาเทศหลายล้านคนให้หลุดพ้นจากวงจรความยากจนด้วยการริเริ่มโครงการปล่อยเงินกู้วงเงินไม่เกินหนึ่งร้อยดอลลาร์สหรัฐหรือ สามพันห้าร้อย บาทให้กับชาวบ้านในชนบทโดยไม่ต้องค้ำประกันทำให้ชาวบ้านได้มีเงินไปต่อยอดในการประกอบอาชีพจนทำให้เขาได้รับรางวัลโนเบล แต่ว่าดอกเตอร์ยูนุสกลับถูกอดีตนายกรัฐมนตรีชิคฮาซินาวิพากษ์วิจารณ์ว่าสูบเลือดสูบเนื้อคนจนครับแล้วก็ถูกฟ้องศาลในข้อหายักยอกทรัพย์และก็ลี้ภัยออกนอกประเทศอย่างไรก็ตามยังคงไม่มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับ เรื่องนี้ออกมาชัดเจนนะครับเมื่อวานนี้มีสื่อไปสอบถามกับคนสนิทของดอกเตอร์ยูนุสมาด้วยคนสนิท บอกว่าดอกเตอร์ยูนุสนั้นยังไม่ได้รับการทาบทามจาก กองทัพให้มาเป็นผู้นำรัฐบาลเฉพาะกาล แต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีความเคลื่อนไหว ออกมานะครับโดยระบุว่าดอกเตอร์มูฮัมหมัดยูนุสนั้นแสดงเจตจำนงที่จะเดินทาง กลับไปยังประเทศบังกลาเทศ และเห็นด้วยกับข้อเสนอของผู้นำการชุมนุมที่เสนอให้ให้เขานั้น เป็นหัวหน้าที่ปรึกษาของรัฐบาลเฉพาะกาลของบังกลาเทศนะครับ รายงานนี้มาจากสำนักข่าวรอยเตอร์ที่รายงานอ้างโฆษกของเขาระบุว่าดอกเตอร์มูฮัมหมัดยูนุสนั้น จะเดินทางกลับบังกลาเทศทันทีหลังเข้ารับการรักษาตัวในขณะนี้ที่กรุงปารีสของฝรั่งเศส นี่นะครับนี่คือความเคลื่อนไหว ล่าสุดออกมา ขณะเดียวกันสัญญาณจากฝ่ายผู้ประท้วงซึ่งเป็นแกนนำนักศึกษานั้นมีการเปิดเผยจากกองทัพบังกลาเทศนะครับว่าตอนนี้พลเอกเวเคอร์อุสซามานผู้บัญชาการทหารของบังกลาเทศจะพบกับแกนนำนักศึกษาน่าจะเป็นช่วงเที่ยงหรือเย็นๆครับซึ่งก็คาดว่าจะมีการพูดคุยตกลงกันในเรื่องของผู้นำรัฐบาลเฉพาะกาล คำถามสำคัญตอนนี้ก็คือจะเกิดอะไรขึ้นกับบังกลาเทศหลังจากนี้ครับเรื่องนี้ถ้าให้พูดกันจริงๆสิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่นอนก็คงจะเป็นไปตามที่กองทัพประกาศแหละครับ ว่าจะมีการจัดตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลขึ้นมาแต่ว่าจะจัดตั้งขึ้นมาเมื่อไหร่ ก็คงจะยังบอกไม่ได้นะครับสิ่งที่เรารู้ตอนนี้คือพลเอกเวเคอร์อุสซามานผู้บัญชาการทหารประกาศว่าเขากำลังเจรจากับพรรคการเมืองหลักๆรวมถึงพรรคชาตินิยมบังกลาเทศซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านเพื่อจัดตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลแล้วแต่เรื่องที่ยากก็คือผู้ประท้วงก็ประกาศความต้องการของพวกเขาอย่างที่บอกนะครับว่าพวกเขาต้องการดอกเตอร์มูฮัมหมัดยูนุสมาเป็นผู้นำรัฐบาลรักษาการขณะที่ผู้ประท้วงบางส่วนก็ยืนยันด้วยว่าต้องการให้มีตัวแทนของกลุ่มนักศึกษาเข้าร่วมในรัฐบาลเฉพาะกาลด้วย ทำให้เรื่องนี้เนี่ย ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าภาพของรัฐบาลเฉพาะกาล ของบังกลาเทศจะออกมาในรูปแบบไหนซึ่งก็มีหลายฝ่ายแสดงความกังวลแล้วก็เรียกร้องให้บังกลาเทศตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลที่เป็นประชาธิปไตยเพื่อให้ประเทศได้เดินหน้าต่อไปนะครับหนึ่งในชาติที่ออกมาแสดงความกังวลก็คือสหรัฐครับเมื่อเช้านี้ทำเนียบขาวได้ออกมาแสดงความเห็นต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในบังกลาเทศโดยกล่าวชื่นชมกองทัพบังกลาเทศที่ใช้ความอดทนอดกลั้นกับผู้ประท้วงพร้อมกับบอกด้วยว่าสหรัฐมีความกังวลเกี่ยวกับประชาธิปไตยในบังกลาเทศมาแล้วและก็ขอเรียกร้องให้บังกลาเทศตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลที่เป็นประชาธิปไตยและมีความครอบคลุมขณะที่ชัคชูเมอร์ผู้นำเสียงข้างมากในวุฒิสภาสหรัฐก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับบอกว่ารัฐบาลเฉพาะกาลของบังกลาเทศควรตั้งเป้าที่จะจัดการเลือกตั้งที่เป็นประชาธิปไตยอย่างรวดเร็วแต่นอกจากท่าทีของสหรัฐแล้วท่าทีชาติที่น่าสนใจก็คืออินเดียนะครับซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีพรมแดนติดกับบังกลาเทศและก็เป็นประเทศที่อดีตนายกรัฐมนตรีชิคฮาซินาหนีไปหลบภัยอยู่ในตอนนี้ด้วยอย่างที่รู้กันนะครับว่านายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีของอินเดียกับอดีตนายกรัฐมนตรีหญิงของบังกลาเทศค่อนข้างสนิทสนมกันโดยอดีตนายกรัฐมนตรีชิคฮาซินาได้รับเชิญเป็นแขกของรัฐบาลให้ไปเยือนอินเดียเป็นคนแรกหลังจากที่นายกรัฐมนตรีโมดีรับตำแหน่งเป็นสมัยที่สามทีนี้ก็มีการพูดถึงท่าทีของอินเดียต่อสถานการณ์ในบังกลาเทศตอนนี้ก็มีบทวิเคราะห์ของ บี บี ซี ที่น่าสนใจนะครับโดย บี บี ซี บอกว่าดูเหมือนสิ่งที่อินเดียพยายามแสดงออกต่อสาธารณะตอนนี้ก็คืออินเดียมองว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในบังกลาเทศเป็นปัญหาภายในของบังกลาเทศที่อินเดียไม่สามารถแสดงความเห็นหรือเข้าไปก้าวก่ายอะไรได้มากนักอย่างที่ผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายต่างประเทศของอินเดียอย่างแฮปปี้มอนจาคอบโพสต์บน X บอกว่าเรื่องนี้ไม่มีอะไรเรื่องนี้ไม่มีอะไรเลยในตอนนี้มันยังคงดำเนินต่อไปและไม่ใช่เรื่องของอินเดียแต่เป็นเรื่องการเมืองภายในประเทศดังนั้นก็ควรปล่อยให้พวกเขาคิดหาทางกันเอาเองแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นก็มีผู้เชี่ยวชาญอีกคนหนึ่งก็คือไมเคิลคูเกลแมนจากสถาบันวิจัยวิลสันเซ็นเตอร์ของสหรัฐตั้งข้อสังเกตนะครับว่าจริงๆแล้วอินเดียคงจะไม่นิ่งขนาดนั้นหรอกครับเพราะว่าการลาออกของชิคฮาซินาถือว่าเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดสำหรับอินเดียก็ว่าได้เพราะอินเดียก็รู้ดีว่าตัวเลือกอื่นที่ไม่ใช่ชิคฮาซินาและพรรคของเธอนั้นจะเป็นภัยคุกคามต่อผลประโยชน์ของอินเดียเองนักวิชาการคนนี้บอกว่าในส่วนตัวของเขาแล้วเขามองว่าอินเดียจะแสดงออกว่าจะไม่ก้าวก่ายสถานการณ์ในบังกลาเทศแต่ว่าในเบื้องหลังเขาเชื่อว่าอินเดียน่าจะต้องติดต่อกับกองทัพบังกลาเทศเพื่อแสดงความกังวลและย้ำให้รัฐบาลรักษาการรักษาผลประโยชน์ของอินเดียด้วยขณะที่ผู้เชี่ยวชาญอีกคนหนึ่งครับก็คืออาลีเรียสเป็นนักรัฐศาสตร์ชาวอเมริกันเชื้อสายบังกลาเทศจากมหาวิทยาลัยอิลลินอยส์บอกว่าการนิ่งเฉยของอินเดียไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเพราะว่าอินเดียสนับสนุนรัฐบาลของอดีตนายกรัฐมนตรีฮาซินามาอย่างยาวนานและนักรัฐศาสตร์ชาวอเมริกันเชื้อสายบังกลาเทศคนนี้ยังบอกด้วยว่าอินเดียนี่แหละครับที่มีส่วนทำให้ประชาธิปไตยของบังกลาเทศเสื่อมถอยต้องรอดูต่อไปนะครับว่าสถานการณ์ในบังกลาเทศจะเป็นอย่างไรต่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากความคืบหน้าล่าสุดที่ประธานาธิบดีบังกลาเทศใช้อำนาจประกาศยุบสภาของบังกลาเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นไปตามข้อเรียกร้องของผู้ประท้วง แต่ว่าข้อเรียกร้องที่สำคัญของผู้ผู้ประท้วงอีกข้อก็คือยังอาจจะไม่ยอมรับรัฐบาลเฉพาะกาลที่ผู้บัญชาการทหารกองทัพเป็นฝ่ายจัดตั้งขึ้นมา มีการเสนอชื่อดร.โมฮัมหมัด ยูนุส มาเป็นที่ปรึกษาของรัฐบาลเฉพาะกาลชุดใหม่ หรือแม้กระทั่งต้องมีตัวแทนของกลุ่มผู้ประท้วงแกนนำนักศึกษาเข้าไปมีบทบาท ในรัฐบาลเฉพาะกาลชุดที่กำลังจัดตั้งอยู่ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นสถานการณ์ในบังกลาเทศมาอัปเดตกันนะครับ
สำนักข่าว TODAY Make Tomorrow Today.